หลังจากห้องขีดเกศแล้วเนาะห้องก็ไปยิบเก็ศทุกคนยิบเกศแล้วมาแทกขึ้นตัวนี้สําคัญทุกคนจะไปเข้าแอวเนาะนี่แทกเกศใหญ่หากเกศใหญ่เด,ด้อทุกคนเด้อเพื่อโซอกแอวเนาะตัวนี้จะเป็นแอวห้องนี้จะให้เหลืออยู่แหวนหนสองแล้วลบให้เครื่องนิ้ทุกคนเท่าใดก็ยาหานให้สองแล้วลบให้สี่ขีดเนาะนี่สําหรับไซส์ของแม่หนูถือว่าตัวนี้โอเคเนาะแอว ชาวซีไปดูคนชิปสองไดยู่1ิปเอกับ4ีขีดเนาะถือว่าเมนูโอเคแล้วก็เอาเลยทุกคนแล้ววันนี้ลูกค้านุ่งขวาหาซ้ายเนาะเขาจะจับแคมแพ่กับแคมแพ่มาใส่กันเพื่อสกอกความกวางลูกค้าวันนี้นะแล้วก็ลูกค้าขวาหาซ้ายเขาก็จับเกศไงทางบนขวาขางบงซ้ายเนาะแล้วก็ดึงมาแบบซีอันนี้เกศไงคางบนขวาแล็ปลายมาทุกคนนี่ตัวนี้จะเป็นเก็ไง่กับเกศไงตัวนี้เป็นเกดก้น วันนี้มันเหล no in like ือเท่าไหร่เนาะเฮาอยากไดเท่าไหร่ห้าตัดเอกเลยทุกคนสมมติว่าห้าอยากไดเอาเพียงนี้เนาะเอาวบมันเพียงนี้ทุกคนเ้าก็มาแทกเบิ่งเอาเชกแม็กมาแทกเบื่วละจากนี้วุะนี้เข้ามาเนาะสมมติว่าห้าจะตัดเอาตัดเอาเอาประมาณนี้เนา่เอาใบมันประมาณนี้กับประมาณนิ้วเครื่องทุกคนนิ้วเครื่องคู่ชงจะเป็นยูสามนิ้วเนาะจะเป็นยูสามนิ้วแล้วหฮาจะมาเลือตัดเอาว้ตัวนี้เด้อออกทิมเด้อทุกคนเด้อสามนิ้ว ลังจ้ากเขาต้านออกแล้วเนาะนี่สามนิ้วแล้วก็ทำมาคัดบ้อีกทุกคนว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็คือจับเกจไงข้าขงเบนขวาคือเก้านี่ข้างบนซ้ายเนาะพาลูกค้ามืบอบนขวาทางบนซ้ายแล้วมาจับเกจไญข้าขงเบนขวาไปมาขวาหาซ้ายนี่แล้วทว่ามันใบเท่าอย่างไรสั่ไหร่เนาะทว่าอันลูกค้า อย่างได้ใบห้อมเนาะนี้มันก็นยังหลายโฟก,กัสเอาเข้าอีกก็ได้เดอ้อหรือว่าลูกค้าอยากได้ใบกวาากก้างเนาะกับโบตรงตัดหลายหนูเห็นว่าหนี่วิธีแทะความกว้างก็คือแบบซีเนาะแล้วแม่หนูก็จะไปต่อกลางเลยเพราะว่าแม่หนูจะเอาซ้ำนี้แล้วเขาจะปีนมาแทะบางความกว้างของชิ้นว่ามีจักเส้นจกักเมตรทุกคนเขาจะาพับชิ้นเข้ากันแบบชิ้นลวเอาซึ่งเม็ดแทะอันนี้เจ็ดสิบเอ็ดเส้นเนาะหรือสับเปดนิ้วทุกคนยังโบทันได้ยิบเนาะยังโบทันได้ยิบถ้าว่า,ายิบเขาแล้วจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเนาะเจ็ดส well. ิบเชนหรือว่าแมตช์สิบเอลเซาสิบเคิงไทยสามสิบสองทุกคนความกว้างกับประมาณนี้เนาะนี่เจ็ดสิบเจ็ดเอสเจ็ดสองประมาณนี้เด้อทุกคนเด้ออันนี้สําหรับโหวกเก็แมนเอาตามปื้มตัวนี้เนาะถือว่าออกมาแล้วเปียพอดีเลยทุกคนแล้ววันนี้บอกว่าจะเป็นความกว้างการโค้งหัวเนาะในปื้มวันนี้ก็จะมีคือกันเด้อทุกคนเด้อนี่เอลเซาเอลเซาห้าไทยสามสิบห้าเคิงเนาะนี่ความกว้างเท่าไหร่ยิบแล้วโค้งหัวเท่าไหร่ทุกคน นี่เอวสามสิบท้ายสามสิบหกเนาความกว้างเท่าไรฟงหัวเท่าไรในุืมหบวนี้ก็จะมีคือกันเล้าผู้ใดสนใจสร้างได้ยิบชิ้นง่ายๆยังใหม่ปีสองพันเจัดสี่เนาะต้องมีกูมือหัวนี้